สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี ขณะนี้ก็เวลา
เบิดไปน้ำ
11 นาฬิกาว่าไงก็พี่
น้องเผาเบิดไปน้ำ
อ๋อครับผม ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกาหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้เวลาจาริกธุดงค์ออกจาก ปั๊มปตท.แล้วนะครับนี่ นะครับก็ มีญาติธรรมนะครับที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น นะครับเยอะมากนะครับ นี่พี่
ได้แล้วค่ะสาธุค่ะ
ครับผม สาธุครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับกับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน นี่ก็คุณหมอ นะครับนาแกนะครับเนาะ จังหวัดนครพนมนะครับคุณหมออำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ท่านลาหลวงตาบุญชื่นกลับนะครับที่ปั๊มปตท.นะครับ นี่
อันนี้ก็กลับด้วยใช่ไหมครับเนี่ยพยาบาล
นะครับ เดินทางปลอดภัยนะพี่เด้อเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับผม ครับผม สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะพี่เด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวมาอีกรอบเด้อครับผม <laughs> นะครับนี่ก็เป็นคุณหมอนาแกโอ้ยนาว่านะครับ จากนครพนมนะครับท่านมารับช่วงต่อนะครับนี่ นะครับ <laughs> นะครับ ก็หน่วย ที่มารอบก่อนคุณหมอที่มารอบก่อนก็จะกลับนะครับ แต่ท่านก็มารอบใหม่แล้วมารับช่วงต่อนะครับ ก็ได้บอกญาติธรรมนะครับได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ มีคุณหมอมาคอย ดูแลหลวงตานะครับ ท่านจะสับเปลี่ยนกัน มานะครับก็ว่ารอบนี้จะ9 วันนะครับ9 วันก็จะกลับเปลี่ยนหน่วย นะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ นะตอนนี้ อยู่ในปั๊มปตท.นะครับเนาะ นะครับ สาธุสาธุครับ พี่จะไปใส่
ไม่ได้ไปใส่
โอ้รับพ่อดีกว่าโอ้โอ้ จำน้ำด้วยครับ <laughs> สาธุสาธุ
น้องฝากน้ำไปถวายหลวงตา
สาธุสาธุครับ เอากระเป๋าวางไว้ก่อนคุณแม่ยกน้ำขึ้นเลยครับคุณแม่นั่นแหละครับสาธุครับ นะครับน้ำท่านไหนอยากได้เป็นน้ำมงคลแกะเอาได้เด้อพี่เด้อครับแล้วก็ดอกไม้นำไปบูชาพระที่บ้านได้เลยครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลย ยกน้ำพี่นั่นแหละครับสาธุครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญ นะครับ ร่วมกันนะครับเนาะญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สาธุสาธุนะครับ สาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:14 น.นะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์ออกจากปั๊มปตท.มาแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่าน นะครับก็ หลังจากช่วงนี้นะครับท่านก็จะไม่ได้พักช่วงเที่ยงอีกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านพัก เท้า ให้กู้ชีพกู้ภัยได้รับประทานอาหารเที่ยงไปแล้วนะครับ สาธุครับ ยกน้ำด้วยพี่สาธุครับ สาธุสาธุครับผม ประจวบ33นะครับ กุยบุรี60กิโล ดอกไม้นำไปบูชาพระที่บ้านได้เลยนะคุณแม่ครับผม สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ